five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder แป้งแนบเนื้อบางเบา เป็นธรรมชาติ เนียนกริบแนบสนิทผิว
สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาหนังสือเล่มใหม่มาคุยกันนะครับ ชื่อว่า Global Change เล่มเจ็ดนะฮะหนังสือจากอาจารย์วรากรสามโกเศผมติดตามหนังสือของอาจารย์ทุกเล่มเลยนะฮะก็ต้องบอกว่า เออเป็นอีกท่านหนึ่งที่เขียนหนังสืออ่านง่ายนะครับแล้วก็เล่มนี้ผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่ามันแบบมันมาตอนถูกเวลามากเลยอะนะฮะช่วงโควิดเนี่ยแล้วก็อะไรๆไม่แน่นอนไปหมดเนี่ยนะครับอ่านก็รู้สึกว่าเออ เป็นข้อคิดที่ทำให้เราเอ่อเอาไป ปรับใช้นะฮะโดยเฉพาะในการปรับ mindset ของเราเองในในยุคที่แบบเหนื่อยเนาะในการทำงานในการหาเงินต่างๆนานาเหล่านี้แล้วก็ความไม่แน่นอนก็เยอะแยะไปหมดนะฮะ วันนี้ชวนคุยกันว่า รับมือยุคแห่งความพลิกผันด้วยวิธีคิดนะบทที่หนึ่งเนี่ยนะครับ คือ ต้องบอกก่อนว่าไอ้ mindset เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับแว่นตาที่เราใช้มองโลกนะครับ เอ่อ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยบอกว่า mindset เนี่ยมันเหมือนเครื่องมือเราไปต่อกรกับใครเนี่ยนะฮะเอ่อจะใช้เครื่องมือชุดไหนและอะไรยังไงนะครับ mindset คือกรอบความคิดที่เราเข้าใจโลกนะครับ คนที่มีความคิดในทางบวกอาจจะเรียกได้ว่ามี mindset ที่สร้างสรรค์เนี่ย ก็คือจะมีการปรับตัวและความคิดเนี่ย ตอบรับไปในทางบวกต่อสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับจะเห็นว่าการไม่มีงานทำสมมุตินะฮะ สมมุติว่าตกงานนะฮะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะสิ่งสำคัญคือปฏิกิริยาต่อสิ่งที่เกิดขึ้นสมมุติตกงานนะครับตกงานทำไงดีนะฮะ ตกงานก็ปรับตัวแล้วก็หาวิธีการดำรงชีวิตใหม่ นะครับ แล้วก็ไม่แน่นะครับบางที อาจจะพาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหลายครั้งหลายคนก็เป็นแบบนั้นนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่มี mindset ที่ไม่สร้างสรรค์ก็จะตีโพยตีพายโทษคนอื่นนะครับหรือว่าจะเสียใจในวาสนาตัวเองนะฮะ มองเห็นความผิดอยู่ที่คนอื่นหมดโดยไม่เคยมองถึงตัวเองเลยแม้แต่น้อย นะครับ คือมันก็ไม่ได้เป็นกรณีแบบนั้นไปซะทั้งหมดนะบางทีอาจจะตกงานด้วยเรื่องที่ไม่คาดฝันจริงๆแต่ว่า ไม่ว่าจะในมุมมองไหนก็ตามครับทุกเรื่องทุกเรื่องเลยนะทุกเรื่องเลยเนี่ยมันก็พอจะหามุมบวกได้ นะครับเกือบทุกเรื่องแล้วกันเกือบทุกเรื่องกันบางเรื่องมันก็แย่จริงก็มีนะฮะ นอกจาก mental toolkit และ mindset ที่สร้างสรรค์แล้วเนี่ยยังมีข้อหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือ ความจริง บางประการของชีวิตนะครับ ที่บางทีมันทำอะไรไม่ได้ถ้าเรายอมรับได้เนี่ยมันก็ช่วยให้เราสามารถที่จะผ่านชีวิตที่แบบพลิกผันสูงๆไปได้นะครับข้อที่หนึ่ง life goes on นะฮะชีวิตย่อมดำเนินต่อไปเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับวันในปฏิทินเดินไปข้างหน้าผู้คนที่ทำมาหากินก็ใช้ชีวิตกันต่อไปเด็กก็โตขึ้นมาแทนผู้ใหญ่ ทุกคนแก่ขึ้นทุกวันไม่มีข้อยกเว้นทุกอย่างเสื่อมไปตามกาลเวลาไม่ว่าจะเป็นร่างกาย อาคารบ้านช่องหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับมันไม่ได้มีอะไรพิเศษ ความพลิกผันทางด้านลบมันก็เกิดขึ้นกับเราก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับถ้าเราคิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มันก็จะเป็นปัญหาใหญ่ ถ้าเราคิดว่ามันไม่มีปัญหามันก็จะไม่มีปัญหาทุกอย่างอยู่ที่ใจ วิธีคิดเช่นนี้สอดคล้องกับความเป็นจริงสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์ทุกคน คนอื่นทั่วโลกต่างก็เผชิญการพลัดพรากของสิ่งที่ตนรักต่างก็เผชิญความทุกข์ในรูปแบบต่างๆแต่ก็แน่นอนเมื่อจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามชีวิตก็ยังดำเนินต่อไป life goes on นะครับ ข้อที่สอง life is random นะฮะชีวิตคือการถูกสุ่มเลือกวันนี้ผมชอบมากเลย สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตโยงใยกับสถิติทั้งสิ้น นับตั้งแต่เกิดมาก็มีสถิติเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเช่นมีความเป็นไปได้ที่เด็กบางคนจะเกิดมาเป็นโรคพิการหรือมีความผิดปกติทางร่างกาย การเกิดมาเป็นเด็กสมบูรณ์ ก็คือส่วนของสถิติที่ไม่ถูกสุ่มเลือก สถิติ ทารกผิดปกติแรกเกิดเนี่ยนะครับ ประมาณนะฮะ ห้าจุดสาม ต่อประชากรแสนคน เมื่อเติบโตขึ้นมาจนเป็นผู้ใหญ่ได้ก็นับว่ารอดจากการเป็นส่วนหนึ่งของสถิติการป่วยเป็นโรคต่างๆในเด็ก นะครับหรือว่าการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะฮะ หรือโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆนะครับคิดในแง่นี้การประสบสิ่งไม่พึงปรารถนาจึงเป็นผล ของการเป็นส่วนประกอบของสถิติในเรื่องนั้นๆเพราะถึงอย่างไรก็ต้องมีคนประสบสิ่งนั้นๆตามสถิติอยู่แล้วเช่นอุบัติเหตุหรือการบาดเจ็บ การเข้าใจเช่นนี้จะช่วยให้ความทุกข์ความเจ็บปวดลดลงไปบ้าง นะฮะ แต่ ก็ต้องพยายามทำตัวเองให้ไม่เป็นผู้ถูกสุ่มเลือกด้วยนะ ข้อที่สามนะครับการเปลี่ยนแปลงเป็นนิรันดร์ ไม่มีสิ่งใดบนโลกนี้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมการประสบความพลิกผันจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามกฎสำคัญข้อนี้ ทุกคนต้องประสบสภาวะเช่นนี้เหมือนกันทั้งหมดนะฮะไม่มีใครได้รับข้อยกเว้น ประเด็นสำคัญก็คือว่าก่อนจะประสบกับสิ่งที่เป็นลบนี้เราได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้หรือไม่ นะครับ ข้อที่สี่ฮะคุณค่าของความเป็นมนุษย์ คุณค่าของความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้ต่อสู้กับความพลิกผันของชีวิตได้เป็นอย่างดีนะครับความดีจริยธรรมกตัญญูกตเวทิตา ความถ่อมตนการให้เกียรติคนอื่นเคารพคนอื่นเมตตากรุณาซื่อสัตย์ซื่อตรงความจริงใจและคุณค่าอื่นที่เป็น human values เนี่ย ทำให้สังคมเนี่ยอยู่ไปได้ นะฮะทำให้สังคมเนี่ยและสมาชิกในสังคมเนี่ยนะครับสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและความลำบากไปได้ เป็นพื้นฐานสำคัญของมนุษย์ในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในสังคม นะฮะแล้วก็จะเป็นสังคมที่อยู่กันอย่างสงบเรียบร้อยตามสมควร ข้อที่ห้าคือความสามารถในการจัดการความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะฮะ มนุษย์เราบ่มเพาะและสะสมความสามารถในเรื่องนี้ข้ามเวลายาวนานโดยไม่รู้ตัว คุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ข้างต้นเป็นตัวสนับสนุนความสามารถดังกล่าว แต่สองสิ่งที่โดดเด่นในการสร้างความสามารถที่จะจัดการความสัมพันธ์กับผู้อื่นนั่นก็คือ empathy นะครับ Empathy คือความเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ซึ่งคนพูดประเด็นนี้กันเยอะมากนะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือความเห็นอกเห็นใจอย่างมีเมตตาคือ compassion ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคุณค่าความเป็นมนุษย์ที่ใช้สร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี คนที่โมโหพอถูกรถปาดหน้าหากมี compassion จะไม่เร่งรถไปปาดหน้าแล้วก็สู้กันจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับ เนื่องจากว่าเขาจินตนาการได้ว่าคนนั้นที่ปาดหน้าไปอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง อาจจะกำลังจะตกเครื่องบินผิดนัด หรือก็ต้องรีบไปหาใครที่โรงพยาบาล นะฮะ ทั้งนี้เนี่ยผู้เขียนนะครับก็บอกว่ายุคของการพลิกผันเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยคือการปฏิวัติความรู้ในหลากหลายสาขาอย่างก้าวกระโดดเมื่อช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับโดยเฉพาะเรื่อง ไอ ที นะฮะอันที่สองคือโลกาภิวัตน์นะครับอันที่สามคือ Technology Disruption ทั้งหมดนี้เนี่ยมารวมกันนะครับไม่ไม่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องโควิดเนี่ยนะสร้างผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตการทำงานนโยบายภาครัฐการเมืองสังคมและธุรกิจอย่างมากมายนะครับพรุ่งนี้จะมาชวนคุยกันต่อนะหนังสือนี้สนุกมากนะฮะอันนี้ครึ่งเกริ่นนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆเล่าลงไปในดีเทลว่าโลกเรากำลังเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับพบกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Presented by.
ศรีจันทร์ Skin Essential Series